สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวบุญมาสิมาเฮ็ด มันต้มขิงจ้าซื้อมันมาสองแบบ บ่ค่อยมีหัวงามแล้วจ้ะซื้อมาก็เลย เอาไปล้างมาแล้วเด้อจ้าเอามันไปล้างมาแล้ว เดี๋ยวมีจักแบบสีส้ม สีเหลืองสิมีสีเหลืองออกขาวๆนี่จ้ะอันนี้สีเหลืองออกขาวอันนี้มันสีส้ม หัวก็บ่ค่อยงามหรอกจ้าแต่ว่าเพิ่นเหลือส่ำนี้เนาะ คันเฮามาปอกแล้วมันก็สิงามเพิ่นว่า เฮาเอาไปล้างมันมาแล้วเด้อจ้าก็สิมาล้าง ก่อน จ้า เดี๋ยวเฮาปอกเปลือกก่อนเด้อจ้า ปอกเปลือกแล้วก็สิไปล้างแล้วจั่งมาหั่น เดี๋ยวขออนุญาตปอกเปลือกก่อนเด้อจ้า มันของเฮาก็ปอกแล้วเอาไปล้างมาแล้วเด้อจ้าเฮาล้างเอายางมันออกแล้วเด้อจ้าเดี๋ยวเฮาสิมาหั่นเด้อจ้า อันนี้คือน้ำปูนใสของเฮา สันเฮา หั่นแล้วเฮาก็สิแช่น้ำปูนไว้จ้าเพื่อบ่ให้มันเฮาเละเนาะจ้า เฮาก็สิหั่น นี่จ้า กาพอดีคำจ้า หั่นกาว่ามัน ทอๆกันนะจ้ายามมันสุกมันสิอยู่สุกทอกันเนาะ มื้อนี้แม่ครัวไปซื้อมันมามันก็บ่ค่อยสด <laughs> มันเหี่ยว เหี่ยวนิดนึง นี่จ้า มันนี่เป็น คาร์โบไฮเดรตอย่างหนึ่งนะจ้ะกินแล้วอิ่มท้องแทนข้าวได้เลยจ้ะ คันไผลดน้ำหนักอยู่บ่อยากกินข้าวกินมันแทนก็ได้ พี่สาวแม่ครัวเลยมักคักเด้อ แต่น้อยก็มักจ้า อยู่บ้านปลูกเด้อแต่น้อยอ่ะอยู่เฮียนมีเด้อจ้า พ่อใหญ่เอามาปลูกไว้นี่ ยามมันออกไป หัวแล้วจ้าดินมันก็สิแตกพุยุ พอดินแตกพุยุ แม่นแล้วโอ้ย พากัน เตรียมแล้วเตรียมเสียม อันมันแตกนี่จ้า บางเทียบ่ต้องใส่เสียมไปขุดจ้อย พากันอันนี้เลย มือเลยน่ะ โอ้ยปอกแบบมันคือจะมันสีขำๆ คิดฮอดบ้านนั่นเว้าเฒ่าแล้วซะได้ผู้จ้าคิดฮอดแต่ความหลังแล้วบัดนี้ <laughs> พอมีอายุแล้วคิดฮอดบ้านซะแล้ว ไผเป็นคือแม่ครัวบ่น้อ ครัวบุญมาว่ามันครัวสอนทำอาหารนะจ๊ะ เป็นครัวที่ สอนอยู่นิดหน่อย แต่ว่าก็ เมาม้อย คลายเครียดไป เดี๋ยวสิแช่น้ำปูนใสไว้ด้วยจ้าเนี่ย แช่ไว้ประมาณ10 ถึง 15 นาทีแล้วแต่เฮาเลยจ้า แช่ไว้แป๊บหนึ่งละจ้า เดี๋ยวเรามาขูดขิงกันเลยจ้า จ้าขิงเฮาสิใส่ซ้อนขูดหรือว่าสิใส่มีดก็ได้เด้อจ้า ซ้อนขูดก็ได้แม่ครัวซื้อขิงแก่แก่มา นี่เบิ่ง ขิงแก่หรือขิงเหี่ยวก็บ่รู้จ้ะนี่ <laughs> แต่เพิ่นว่าขิงแก่ล่ะสิแก่อีหลีล่ะจ้ะนี่ กินสุดยอดเลย เดี๋ยวเราสิขูดไปเรื่อยๆเลยจ้า แต่สันเราขูดมันก็สะอาดออกมา ผิวมันก็ได้เลยจ้ะมันสิได้ทุกซอกทุกมุม จ้ะ ขูดไปเรื่อยๆจ้า จ้าปอกเรียบร้อยแล้วเราก็มาหั่นเลยจ้าหั่นบางๆ หั่นมันบางเลยจ้า ใครอยากเผ็ดหลายก็ใส่หลายได้จ้า ใครอยากเผ็ดหลายๆก็ใส่หลายๆเพราะว่าขิงมีหลายสรรพคุณนะจ้ะขับลมนะจ้ะ ต้านอนุมูลอิสระโอ้ยมีสรรพคุณหลายจ้ะช่วงนี้ ยังคนเป็น ช่วงนี้ใครกินขิงแห่งดีจ้ะขิงแก่ๆนี่แห่งดีเลยจ้ะนี่ แต่ขิงแก่ก็สิมีความเผ็ดนะจ้ะ ใส่หลายก็สิเผ็ดหลายมันเผ็ดอีหลีจ้ะ แม่ครัวก็กินนี่เนี่ย โอ้ ช่วงนี้กินขิงดีที่สุดเลยจ้า อันดับแรกนะจ้าเราก็ใส่ใบเตยลงไป ตามด้วยขิงจ้า ใส่ขิงหลายนิดนึง เดี๋ยวเราก็เอามันลงไปจ้า จ้านี่คือเครื่องของเราที่ไปเฮ็ดมันต้มขิงนะจ้า ก็สิมีน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายตัวนี้บ่ได้ขัดสีนะจ้าก็สิมีขิง แล้วก็สิมี ใบเตยกับเกลือนิดนึงจ้า อันดับแรกนะจ้าเราก็ใส่ใบเตยลงไป ตามด้วยขิงจ้า ใส่ขิงหลายนิดนึง เดี๋ยวเราก็เอามันลงไปจ้า จ้าพอเราใส่ไปแล้วแล้วจ้าเราสิรอให้น้ำเดือดก่อนเด้อจ้าเราสิใส่มันลงไปจ้า พอน้ำเดือดแล้วเด้อจ้าเราสิลดไฟลง ให้น้ำเป็นไฟกลางๆเลยจ้าแล้วเราสิใส่มันลงไป เราก็สิลดไฟลงให้ไฟกลางๆบ่เดือดแห้งหลาย จ้าเดี๋ยวเราก็สิใส่มันลงไปเลยจ้า ใส่มัน มันนี่เราไปแช่ไว้เราก็ไปล้างมาเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวเราก็สิใส่ลงไปเลย จ้าสิล้นหม้อแล้ว นี่จ้าเดี๋ยวเราก็สิต้มไว้เรื่อยๆนะจ้าต้มไว้ประมาณ10นาที15นาทีมันจ้ากะว่าสุกเข้ามาตรวจเบิ่งได้จ้าเอาไม้จิ้มฟันจิ้มเบิ่ง เดี๋ยวแม่ครัวสิคนให้ลงก่อนนะจ้า จ้าพอน้ำเดือดแล้วจ้ามันจะมีฟองแล้วจ้า เราก็ค่อยๆช้อนฟองนี่ออกเลยจ้าเพราะว่านี่คือยางของมัน นี่ เราก็สิช้อนฟองออก นี่แหละจ้า ค่อยๆช้อนออก ค่อยๆช้อนฟองออกอะจ้า มีฟองมันเนี่ยคือยางของมันน่ะจ้ะ เราสิช้อนออก เดี๋ยวเราเติมเกลือลงไปเลยเด้อจ้า แล้วก็เติมเกลือลงไปบ่หลายดอก มันเดือดได้สักพักแล้วเราเติมน้ำตาลได้เลยจ้า แล้วแต่เราเด้อจ้าเราสิเอาหวานหลายหวานหน่อย แม่ครัวออกหวานนิดนึง สันบ่หวานเลย <laughs> น้องฟ้าใสสิบ่กินน้ำอีกก็ต้องมีหวานออกนิดๆแหละจ้า สูตรนี้สิหวานนิดนึง แต่ก็บ่หวานหลายดอกจ้า จ้า คนเห็นนี่นะหอมหอมเลยจ้าหอมขิงกับใบเตยเข้ากันนี่หอมคักเด้อจ้า หอมคือหยังนี่ เดี๋ยวเราสิถิ่มไว้อีกเด้อจ้า เพื่อนๆมาดูวิธีเช็คว่ามันเราสุกหรือยังนะทุกคน นี่ค่ะจิ้มเข้าไป สุกแล้วค่ะทุกคน จิ้มแล้วนุ่มเข้าไปเลยนะคะ สุกแล้วค่ะเป็นว่าเสร็จแล้วนะคะ มันต้มขิงของเราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปทานกันเลยค่ะ โอ้ยคลิปนี้แม่ครัวว่าสิตักไปเสิร์ฟยา ยาท่านได้ตื่นอยู่จ้า เดี๋ยวคลิปนี้แม่ครัวขอลาไปด้วยภาพมันต้มขิงแสนแซ่บของเฮานี่เลยจ้า หอมๆขิงหอมๆจ้าแล้วก็ใบเตยหอมๆเนาะต้มใส่มัน โอ้ยแซ่บเลยจ้า คลิปนี้แม่ครัวขอลาไปก่อนนะจ้าขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่ครัวด้วยจ้าสวัสดีจ้า